อย่าสร้างหนี้เกินตัว เงินเดือนมีไว้สร้างฐานะ ไม่ควรหมดไปกับการชำระหนี้ ส่วนใหญ่มนุษย์เงินเดือนหมดไปกับอะไรนะคะ ถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับของที่อยากได้ในวัยเรียนและยังไม่ได้ยังไม่มี เมื่อเราเป็นวัยกลางคน เราก็จะเริ่มอยากได้อยากมี เห็นคนอื่นมีรถก็อยากจะซื้อรถ เวลาที่เรามีครอบครัวใช่ไหมคะ ภาระก็จะหมดไปกับเรื่องลูกค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะเป็นค่าใช้จ่ายแบบสันทนาการนะคะ ที่จะสร้างความสุขให้กับครอบครัว ถ้าเรามีหนี้จะจัดการกับหนี้ยังไงล่ะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าจ่ายอะไรไปแล้วมีประโยชน์สูงสุดณขณะนั้น แต่ถ้าเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่มีทั้งหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบนะคะ แนะนำจัดการกับหนี้นอกระบบก่อนค่ะ เทคนิคในการจัดการกับปัญหาเงินช็อตนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ต้องตั้งสติให้ได้ก่อนค่ะ ตั้งสติได้แล้วตั้งใจค่ะ แล้วก็ตั้งต้นทำนะคะ แล้วก็ตั้งมั่นค่ะ ตั้งสติหมายถึงเผชิญหน้ากับความจริงค่ะ จดออกมาให้หมดเลยค่ะ ว่าหนี้ทั้งหมดของเรามีเท่าไหร่นะคะ ยอดผ่อนรายเดือนรวมๆแล้วหนี้ทุกก้อนเนี่ยมีรวมแล้วเท่าไหร่ 2นะคะ ก็คือตั้งใจเลยว่าเราจะลดยอดหนี้ให้ได้ ปลดหนี้ให้ได้นะคะ วางแผนการปลดหนี้อย่างจริงจังค่ะ วิธีแรกก็อาจจะเป็นเอานอกเข้าในหนี้นอกระบบก็เอามันมาเป็นในระบบให้ได้ก่อน วิธีที่2นะคะก็คือการรีไฟแนนซ์ค่ะ ดอกเบี้ยที่เราจะได้ใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกกว่าดอกเบี้ยเก่านะคะ ถ้าเราผ่อนเท่าเดิมนะคะ ยอดหนี้มันก็จะหมดเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราผ่อนน้อยลงเนี่ยภาระการผ่อนต่อเดือนมันน้อย มันก็ทำให้เรามีสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้น ตั้งสติตั้งใจเราต้องตั้งต้นทำเลยนะคะ เพราะอะไรคะที่บอกให้ตั้งต้นทำก็คือมีหนี้ต้องปลดหนี้ทันทีนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยเดินทุกวันค่ะ สุดท้ายต้องตั้งมั่นค่ะ หนี้นะคะเราไม่ได้สร้างแค่วันเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นการปลดหนี้ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ในวันเดียวเช่นกันนะคะ ถ้าจะให้แนะนำนะคะ การวางแผนการเงินสำหรับมนุษย์เงินเดือน หลักง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการทำ DCA นะคะหักเงินตั้งแต่วันที่เงินเดือนเราออกนะคะ เอาไปออม เอาไปลงทุนซะก่อนนะคะ เสมือนว่าเงินเดือนเราอะเหลือแค่ไหนก็ใช้เท่านั้นนะคะ ออมก่อนใช้ที่หลัง อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าเรารู้ตัวนะคะ ว่าเราเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ พยายามหาวิธีไปลงทุนในสินทรัพย์นะคะ ที่มันแปลงสภาพเป็นเงินได้ยากๆ เหมือนเอาเงินไปไกลๆตัว ไปลงทุนในพวกที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ พวกคอนโด พวกบ้าน หนี้ก้อนแรกนะคะ ที่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยสร้างง่ายที่สุดก็คือหนี้จากบัตรเครดิตค่ะ ถ้าเรารู้ตัวนะคะว่าเรามีเครดิตแต่ไม่มี limit เนี่ยตัดใจซะค่ะ อย่าไปใช้มันค่ะเงินในอนาคต เพราะมีเครดิตแต่ไม่มี limit มันคือภัยพิบัตินะคะ